โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เครื่องรางเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นจี้อะไรนะครับ อะไรเนี่ย จี้เครื่องรางนะครับ ขาดไม่ได้กับ skill หุ่นไล่กานะครับ tier หนึ่งกลับมาอีกครั้ง โอ้โห มี tier หนึ่ง tier สองพร้อม มันสิมี tier สามมาละเพื่อน <laughs> tier นี้น่าจะเป็นแบบว่าระดับระดับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบลังเครืออย่างนั้นสี่ในบัตรเราเว้ย อืม จี้เครื่องราง tier หนึ่งนะครับผมระเบิดน้ำหุ่นไล่กาพุ่นนะป้าจิโตเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้เป็นหุ่นไล่กานะครับ ยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไม่ค่อยดีเลยนะครับ แค่อ่านแค่นี้ก็ไม่ดีแล้วอะ <laughs> มีชื่ออะไรมาบ้างอะขอดูแป๊บนึงนะ มีระเบิดหุ่นไล่กา แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะเป็นแสงเหรอ แสงแล้วความสามารถหาเหี่ยวอะไรเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่าโอ้โห ใช้เอสแรกสี่อันได้นะแสงความสามารถแสงมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะอันนี้เป็นจี้ใหม่นะครับ ระเบิดน้ำหุ่นไล่กานะครับ แล้วก็เป็นโดรนบริการหุ่นไล่กานะครับผม แล้วก็เป็นหมวกหุ่นไล่กานะครับ หุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กา อันนี้เป็นอะไรอ่ะ จี้ อ๋อ แต่น่าจะได้ไม่ดีแหละ ดูทรงแล้วอะเดี๋ยวไปดูความสามารถแป๊บนึงนะว่าน่าหาไหม ผมว่าไม่น่าหาว่ะ เข้ากันเนาะ ก็คือเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กานะครับ แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงระเบิดตามใจชอบผม โอ้โห ไม่น่าใช้เลยอะเอาจริง <laughs> เอาจริงไม่น่าใช้เลยอะเออ นะครับ ไม่ค่อยน่าใช้เลยอะผมว่าผ่านดีกว่าวะไม่ว้าวเลยอะผมไม่ค่อยชอบมัน ผมไม่ค่อยชอบความสามารถแบบแบบอียิงระเบิดตามใจชอบตามใจฉันด้วยเนี่ย หามาไม่เคยได้ใช้สักครั้งเลย จริง พวกคุยอีความสามารถระเบิดตามใจชอบหามาไม่เคยได้ใช้เลย หามารีวิวเข้าคลังหามารีวิวแล้วก็เก็บเข้าคลังไงผมว่าผ่านดีกว่าวะผมอีเวนต์นี้ผมก็น่าจะผ่านว่ะเฮ้ยมีหมวกอะไรอะคุมเต่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หลัง turn ที่สองบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโดนโจมตีเข้าป้องกันการดึงแบบป้องกันสลายอ๋อของฟรีบ่เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ อยู่ไหนอะอ๋อของฟรี อันนี้ผมเข้าไปรับภารกิจอยู่ ภารกิจ login ทำภารกิจอะไรไม่รู้ แล้วก็จะได้หมวก อื ครบสามอันนะครับ ก็จะได้หมวกหนึ่งอันเอามาแลกแสงได้ เออ นะครับ ได้หมวกป้องกันการโจมตีป้องกันการดึงอ่ะ ป้องกันการดึงอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ เวลาเราโดนดึงก็มีโอกาสป้องกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ได้ปะของฟรีนะเอาไปเถอะของฟรีนะครับผม <laughs> นี่ไงแจกหนึ่งแจกสองแจกสามอันนะครับสี่อันนะครับทำภารกิจนะครับทุกคน ตอนนี้นะ ส่วนจี้ผมว่าไม่ไม่อัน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 ที่มาใหม่อ่ะไม่ต้องหานะผมว่าผมว่าถ้าถ้าจะหาผมว่าโดนบริการยังดีกว่าเลย กันวิกอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะว่าแบบ อียิงระเบิดอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นแล้วทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ไม่จำเป็นเลยยิ่งเจอสายวิกยิ่งไม่จำเป็นเลย เจอสายล้มก็พอมีได้ใช้บ้างนิดนิดหน่อยๆอ่ะผมพูดเลยนะครับ ไม่จำเป็นอ่ะเอาจริง ผ่าน <laughs> ผ่านเอาง่ายๆว่าผ่านนะครับแนะนำว่าถ้าจะหาจริงๆเนี่ยหาเป็นอย่างเช่นโดนบริการหุ่นไล่กาอย่างเงี้ยพอจะได้ใช้บ้างเสกหรือว่ากันวิกอะไรอย่างเงี้ยยังยังยังพอขัดแข้งขัดขาสายวิกได้นิดๆหน่อยๆก็ก็ยังดีนะ นะครับเอออันนี้ยังยังพอแต่ว่า ยิงอันนี้ผมว่าไม่ไม่น่าหาอันนี้ก็อันนี้ก็น่าหามาใช้อยู่แต่ว่ามันมีเวอร์ชัน dark แล้วไงทุกคนจะหาไหมล่ะ นะครับเพราะว่าจี้พวกนี้มันมีเวอร์ชัน dark ไปหมดแล้วอะนะครับอืมหลายๆคนก็ใช้เวอร์ชัน dark กันหมดแล้วอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็เวอร์ชัน dark ไปหมดแล้วหมวกหุ่นไล่กาก็เวอร์ชัน dark ไปแล้วอ่ะไอหุ่นยนต์มันหุ่นไล่กาก็เวอร์ชัน dark ไปแล้วอ่ะถ้าใครโอเคในเวอร์ชันธรรมดาอยากจะหาก็ได้นะผมว่าถ้าน่าหานี่เป็นสองอันนี้นะครับ <coughs> หุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กากับ โดรนบริการหุ่นไล่กาเนี่ยนะครับถ้าถ้าโอเคนะถ้าไม่รอเวอร์ชัน dark ผมถ้าอยากโอเคถ้าอยากได้จริงๆอ่ะผมว่าจัดสองจี้นี้ดีกว่าหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้มากมายนักแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้เลย นะครับ ถ้าจะหาจริงสองจี้นี้พอได้ใช้ผมว่าจี้นี้ก็น่าได้ใช้บ่อยอยู่ นะครับอืมเออ นะครับนอกนั้นก็ไม่อะไรเดี๋ยวไปดูความสามารถแสงดีกว่าแสงมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันใช้ S หาเยอะจังออฟมันดีขนาดนั้นเหรอ อ่าสรุปดูไม่ได้ อ๋อต้องไปกดดูไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนนะครับของขายก่อน อันนี้ไงมาเติมมาเปลี่ยนสีอ่ะ อันนี้ก็ได้ S นะครับอันหนึ่งสุ่ม S หนึ่งถึงสามอันแล้วก็ได้ห้าร้อยเพชรนะครับราคาเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยมั้งไม่รู้ น่าจะห้าร้อยอ่ะ อ๋ออันนี้ซื้อร้อยห้าสิบบาทได้แสงเลยเหรอ อันนี้ทอยเต๋าอีกครั้ง ป้องกันบังคับย้าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ป้องกันการบังคับย้าย สี่สิบเลยเหรอรอค่าผ่านทางสามสิบอืม แล้วผมไปหาดูไอ้ความสามารถนี้ไอจี้นี้ดีกว่านะครับ มันไม่มีให้ดูแล้วต้องไปกดดูในเนี่ยนะครับความสามารถอะไร ใช้ไอ้นี่แรกขนาดนั้นเหรอ เอ่อ มันน่าจะอยู่ล่างๆมั้งผมว่า ไหนวะ ไหนนะ ยูใส่อ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีสี่อย่าง โอ้ย นี่แสงใบพัดครับ แสงใบพัดมีอะไร มีทอยลูกเต๋าสามสิบ ออกเกาะแปดห้า ไม่มีตัดการ์ดว่ะ เสียใจ น่าจะมีตัดการ์ดให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีแสงอีนี่ดีกว่า มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดการ์ด แล้วก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสยกเลิก skill เรียกตัวของฝ่ายตรงข้าม มันนี่ใช้ได้ตลอดเลยนะ ไม่จำกัดเลยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดีไหม ก็คิดเอาเองแล้วกัน <laughs> ถ้าใครชอบอยากจะอยากจะเสี่ยงดวงก็ได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นการแบบว่าสุ่มเอาแหละ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จะได้มั้ง เปอร์เซ็นต์การออกเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวทุกคนค่อยไปดูเปอร์เซ็นต์การออกอีกทีนึงในตรงที่ผมกดดูเมื่อกี้ที่มันยังไม่อัพมานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ สี่อันก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แบ่งเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือมีตัดการ์ด เจ็ดสิบห้า นะครับ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill เรียกตัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใช้ได้ไม่จำกัดด้วยนะ มันไม่ได้บอกว่าหนึ่งครั้งไง ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะบอกว่าครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดพลังป้องกันการ์ดดวงการโจมตีก็คือเป็นสลายเหรอ เป็นสลายการป้องกันเหรอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โจมตีพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามที่เลือกยึดพื้นที่แบบไฟพายุไต้ฝุ่น ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่อยากไม่กล้าฟันธง <laughs> ไม่กล้าฟันธง ไม่เคยใช้ออฟนี้เหมือนกัน ไม่กล้าฟันธง แล้วก็มีเมื่อถึงหลุมดำโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเคลื่อนที่ทันทีไปยังพื้นที่นะครับ ผมว่าสองอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไอ้สองอันล่าง อัน อัน อันตัดการ์ดกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill เรียกตัวเดี๋ยวผมว่าค่อนข้างดีอยู่นะ เออ เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งใช้ได้แบบ เนี่ย โอ้โห เวลาที่ตุกปลุกอะไร มันบอกอะ เรียกในธงเรียกในแถวอะไรเงี้ย เออ นะครับ ผมว่าสองอันนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่ อยากจะเสี่ยงดวงก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ มีให้ซื้อด้วย ถ้า ถ้า ถ้าไม่อยากสุ่มหา <laughs> เออ เสียเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ซื้อเอา กับสุ่มหาเอา แล้วแต่ สุ่มหาก็ใช้สี่ชิ้นนะ ผมว่าน่าจะ น่าจะหมดเพชรเยอะ ผมว่าถ้า ถ้าอยากจะเสี่ยงดวงไปซื้อเอาก็ได้นะ เพราะถ้าใช้เพชรไปผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะ น่าจะใช้เยอะอยู่อะ อืม ผมก็คงไม่ทำนะ อีเวนต์นี้ไม่น่าสนใจอะนะครับ อืม มันหาไปมันก็ไม่ได้ใช้อะ ผมหามาหลายอันเลยนะ ผมก็มีหลายอันนะ ไอ้พวกเวอร์ชั่นในระเบิดตามใจชอบตามใจฉันเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลย เอาจริงๆ หรือใครชอบก็ ใครชอบ ใคร ใครคิดว่าใครชอบเนี่ย อยากจะหาไว้ก็ได้นะ แต่ แต่โดยส่วนตัวผม ผมว่าผมไม่ชอบแล้วผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ผมก็เลยว่าหามามันก็ไม่จำเป็นนะครับเนี่ย ผมก็มีนะ มีหมวก มีโดนก๊อปปี้ระเบิดเนี่ย ก็ไม่เคยได้ใช้นะครับ แค่รีวิวก็จบไปนะครับผม อืม มีอะไรอีกไหมอ่ะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับ ไม่มีแล้ว ถ้าเขาอยากจะเสี่ยงดวงผมว่าก็มาซื้อเอาก็ได้เนี่ยร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าร้อยห้าสิบหรือเท่าไหร่ ราคามันปรับขึ้นด้วย ชิบหาย Android อ่ะ ไม่รู้ว่าปรับปกติยัง ก็โอเคนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับก็คงแค่นี้แหละเนาะ อะไรนี้อันนี้มีอะไรอ่ะ แสงโจมตี กับไอ้นี่อย่าไปซื้อเลยผมว่าอันเนี้ยนะครับไม่ดี นะครับไม่ดีเลย อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ A บวก ก็ โอเคแล้วกันนะครับทุกคนก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนก็ ไม่เจอกันอีเวนต์นึงมั้ง <laughs> นะครับผมก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ